ไอเทมดูดเลือดกายภาพใช้ยังไงต่างกันอย่างไรบ้าง จะแบ่งเป็นไอเทมที่ตี basic แล้วดูดเลือด หรือไอเทมที่ skill แล้วดูดเลือด ชิ้นแรกขวานสงคราม จะเหมาะกับฮีโร่ที่ใช้ skill แล้วดูดเลือด ตี basic ธรรมดาจะไม่ดูดเลือด แต่เอฟเฟกต์สูบเลือดจะทำงานตอนที่เรากด skill แบบนี้ กด skill ฟึบจะสูบเลือด จุดเด่นของไอเทมขวานสงครามชิ้นนี้ก็คือไอเทมชิ้นนี้มี stack ถ้าเราตีธรรมดาแบบไม่มี stack damage ก็จะเป็น damage ธรรมดาแบบนี้ มีแค่ damage แดง แต่ถ้าเรา stack หกเมื่อไหร่ เราไปตีฟึบ มันจะเป็น damage ขาวเพิ่มขึ้นมาหรือว่า True Damage วิธีเก็บ stack ก็คือแค่ตีไปเรื่อยๆ แบบนี้ ถ้าเราเลิกตี ฟึบหลอดหมด stack ก็จะหายไป ต่อไปกรงเล็บไอเทมชิ้นนี้มันจะดูดเลือดเวลาที่เราตี basic แบบนี้เลย นักสู้ที่ตี basic เนี่ยก็ใช้ได้เช่นกัน ออกแล้วจะได้ตีไวแล้วก็โอกาสติด critical ด้วย เหมาะกับนักยิงหรือนักสู้ที่ต้องตี basic เป็นหลัก ในบรรดาไอเทมที่ตีและดูดเลือดเป็นชิ้นที่ดูดเลือดแรงที่สุด ต่อไปดาบดำหรือดาบล่าปีศาจจัดเป็นไอเทมที่ตีและดูดเลือดเช่นกัน แต่จุดเด่นของไอเทมชิ้นนี้ก็คือแทงที่ เอช พี เยอะๆเนี่ยจะเลือดลดไวมากเพราะว่าแพ้ไอเทมชิ้นนี้เลือดเยอะๆจะไม่ชอบดาบดำต่อไปดาบเกราะ ชิ้นนี้ก็ยังเป็นไอเทมที่ตี basic และดูดเลือดอยู่ จุดเด่นของไอเทมชิ้นนี้ก็คือ เราจะได้รับโล่เมื่อเราเลือดน้อยแบบนี้ ฟึบ เห็นไหม ได้รับโล่ ไอเทมชิ้นนี้จึงมีประโยชน์เวลาที่เราโดน burst จากเวทหรือว่า assassin ชิ้นต่อไปสามง่าม ชิ้นนี้ถ้าเรายิง basic ธรรมดาจะไม่ดูดเลือด แต่จะทำงานโดยการดูดเลือดหลังจากที่เรากด skill แบบนี้ กด skill ฟึบแล้วก็ตีครั้งถัดไปจะดูดเลือด ตี basic ธรรมดาไม่ดูดเลือด กด skill ฟึบแล้วก็ตี basic ดูดเลือด skill ฟึบตีดูดเลือด skill ดูดเลือด ต่อไปวายุหรือว่ากันกายภาพ ตี basic แล้วจะดูดเลือด จุดเด่นของไอเทมชิ้นนี้ก็คือสามารถกันกายภาพได้ แบบนี้กดฟึบเราจะกันกายภาพได้ในเวลา สอง วินาที ไม่สามารถกันเวทได้ แล้วก็ไม่สามารถกัน True Damage ได้ที่เป็นป้อม หมดแล้วไอเทมดูดเลือดของกายภาพ คลิปหน้าเดี๋ยวว่ากันใหม่